ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เดือนแห่งความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษ มาดูกันว่าความรักของคุณดวงชะตาชีวิตโดยรวมของคุณความรักสุขภาพโชคลาภ การงานการเงินนะความเป็นไปของคุณในเดือน กุมภานี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะใบแรกนะได้ไพ่เดอะสตาร์ค่ะไพ่ประจำราศีกุมนะคะแต่คุณคือราศีเมษลัคนาเมษนะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเดือนนี้เป็นเดือนของชาวกุมซะส่วนใหญ่นะแต่ไพ่ใบนี้เขาหมายถึงความ มีชื่อเสียงโด่งดังความเปล่งประกายในชีวิตคุณนะชีวิตคุณตัวตนของคุณอ่ะกำลังรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ เขาบอกว่าเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อนะ คุณจะมีชื่อเสียงใน สายงานที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในองค์กรคุณก็จะเป็นดาวเด่นนะถ้าคุณมีกิจการส่วนตัวนะ สินค้าที่คุณทำนะกำลังจะมีชื่อเสียงมีความมั่นคงเข้ามาในชีวิตนะคะไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์ออนไลน์หรืออะไรก็ตามนะบางท่านทำคอนเทนต์ออนไลน์บางท่านทำ สื่อเกี่ยวกับทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ TikTok Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ YouTube นี่แหละนะคะ นะชาว ราศีเมษลัคนาเมษนะตัวตนของคุณเป็นเดอะสตาร์นะ ช่วงนี้ชีวิตคุณจะลันลา แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้มันหมายถึงยังไงบางทีคุณก็ออกจะแบบ ลำพองใจไปนิดนึงต้องใช้คำว่าลำพองใจเนาะ บางคนเนาะแบบถ้าทำงานเป็นที่เข้าตาหัวหน้างานเนาะก็จะมีความรู้สึกลำพองใจนิดนึงนะถ้าคุณทำงานในองค์กรนะ เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้นะห้าดาบเข้ามาหัวร้อนลำพองใจ รู้สึกว่าฉันเก่งแล้ว คนอื่นก็ คือมองดูแบบ ด้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ ดวงคนมีขึ้นมีลงนะเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อ ไม่ว่า เพื่อนร่วมงานนะจะผิดพลาดหรือว่าคุณจะผิดพลาดก็ตาม คุยกันดีๆเนาะลักษณะนี้นะคะและคุณมีเกณฑ์จะ มีปัญหากับคนรักคู่ครองของคุณได้ด้วยนะช่วงนี้เป็นช่วงหัวร้อนเลยนะคะชาว เมษลัคนาเมษนะใกล้เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณจะหัวร้อนนะ5ดาบมาไม่พอ7ดาบอีกเนี่ยคุณมีเกณฑ์ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับคนใกล้ชิดเลยนะ เพื่อนสนิทก็ได้นะคนรักก็ได้คนในครอบครัวก็ได้ประมาณนี้เลยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคนใกล้ตัวค่ะนะ ฐานดวงหรืออดีตที่ผ่านมานะชาวเมษคิดเรื่องเงินนะคะคิดเรื่องเงินหรือกำลังคิดวางแผนการอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับชีวิตคุณเนี่ยแหละนะคะ บางท่านก็นี่ ไม่ค่อย ถูกใจไม่ค่อยปลื้มใจกับคนรักเท่าไหร่เนี่ยนะคะเนี่ยมีการงอนกับคนรักหรือคนรักงอนคุณนะเนี่ยค่ะไม่สบอารมณ์ทำอะไรช่วงนี้นะแทนที่เป็นเดือนแห่งความรักก็จะแบบความรักจะหวานชื่นนะคะแต่กลับกลายเป็นไม่สบอารมณ์ในเรื่องของความรักซะงั้นเลยนะคะชาวเมษลัคนาเมษช่วงนี้คุณเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าคะคุณต้องมาทบทวนนะคะ ถึงสิ่งที่ คุณเคยรักกันใหม่ๆนะ ความรักใหม่ๆเป็นยังไงนะ เก่าไปก็ต้องประคับประคองให้มันดีนะคะนี่ไม่ใช่ว่า มีสามดาบนะ <laughs> นะสามดาบนี่หมายถึงรักแทรกรักซ้อนรักซ่อนเงื่อนนะคะมีสิทธิ์ที่จะเป็นทั้งฝั่งคุณและฝั่งคู่ของคุณเลยนะที่มีคู่มีรักซ้อนนะคะ ถ้าคุณมีแฟนแล้วถ้าคุณไปคบซ้อนนั่นคือ คุณกำลัง มีมือที่สามนะคะ หรือคนที่คุณไปคบคุณต้องไปดูว่าเขามีคู่หรือเปล่านะคะไม่งั้นคุณจะเป็นรักซ้อนรักซ่อนเงื่อนของเขานะคะ ตำแหน่งบ้านค่ะเกิดความหวาดระแวงใบนี้มันหมายถึงความกินแหนงแคงใจกันความหวาดระแวงนะไม่รู้ว่าไอ้คู่ของคุณเนี่ยหรือคู่ของคุณก็ระแวงคุณอะว่า มันจะมาไม้ไหนเนี่ยมันจะมาชวนท่านทะเลาะอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะหรือระแวงว่าคุณอาจจะมีกิ๊กมีกั๊กเนี่ยค่ะสำหรับคนมีคู่นะแต่ถ้าสำหรับคนโสดแต่มีคนคุยอ่ะมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีแทรกเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าไพ่ลักษณะเป็นไพ่ความรักนะความรักที่ไม่ได้มีแค่คนสองคนค่ะ นะ สำหรับคนมีคู่นะสามดาบมาแล้วแบบนี้นะจัดติกมานะ จะติดมามีเกณฑ์ที่จะมีการหย่าร้างนะคะต้องพึ่งตำรวจทหารทนายความนะต้องพึ่งหน่วยงานราชการนะอาจจะขึ้น ไปอำเภอ ไปหย่าร้างกันก็ได้พอหย่าเสร็จทำไมรู้ว่ามีใหม่ อาจจะได้คบ กับคนที่เด็กกว่านะคบกับคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ นะจะมีรักต่างวัยนะหรืออาจจะวัยห่างกันไม่มากเนาะนี่พอหย่าร้างปุ๊บมีใหม่เลยค่ะนะ หรือมันจะเป็นในเกณฑ์ของในเรื่องหน้าที่การงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางท่านก็มีเกณฑ์ ออกงานนะแล้วก็ได้งานใหม่เลยเช่นเดียวกันนะแต่หนักไปทางด้านความรักมากกว่านะ จะบอกว่าไพ่ในตำแหน่งตัวแทนขยายคนรักคู่ครองของชาว เมษนะคะได้ไพ่ The Tower ค่ะหมายถึงอะไรเจ็ดดาบคู่กับ The Tower บ้านแตกสิ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้ว่าคู่ของคุณอ่ะ ไปมีกิ๊กมีกั๊กหรือว่าคุณรู้ว่าคู่ของคุณไปมีกิ๊กมีกั๊กนะในทางกลับกันนะคะนี่บ้านแตกสลายขาดค่ะ นะคะระวังด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะระวังเรื่องสุขภาพของคนที่คุณรักด้วยนะคะอาจจะมีการลื่นหกล้มหรือ อุบัติเหตุอะไรทำให้กระดูกกระเดี่ยวนะหักก็ได้นะคะประมาณนี้นะแต่ ให้น้ำหนักไปในทางบ้านแตกมากกว่านะชาวเมษราศีเมษนะคะ ใบสุดท้ายค่ะไพ่ขยายการงานการเงินนะคะการงานการเงินของคุณยังมีความมั่นคงอยู่เนาะยังมีความมั่นคงอยู่นะคะแต่ที่ต้องระวังในเดือนนี้นะคือเรื่องของความรักจริงๆเลยนะคะใครที่แบบว่ามีความรักไม่หวานชื่นอาจจะแค่ อยากมีกิ๊กมีกั๊กช่วงวันวาเลนไทน์หรือเปล่าเพื่ออยากได้ดอกไม้ของขวัญอะไรเงี้ยคุณก็แค่บอกแฟนของคุณก็ได้คู่ของคุณก็ได้ซื้อให้นะคะ ความรักดีๆไม่ใช่มีแค่วันวาเลนไทน์นะคะ นะดูว่าสิ่งที่คุณเลือกมาคู่ที่คุณเลือกมาถูกต้องโอเคหรือเปล่านะเขา ถ้าเขามีอะไรไม่บกพร่องมากเกินไปก็น่าจะพอจับ ปรับจูนกันได้นะคะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะแต่เดือนนี้นะให้ระวังไว้จริงๆเลยก็คือเรื่องการผิดใจกับคนรักนะคะ แล้วก็สุขภาพนะระวังนั่นแหละแข้งขาบ่าไหล่นะคะ หัวใจนะคะระบบ ทางเดินอาหารหรือกรดไหลย้อนด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่ของ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ 3443 416 11 17 9 4 9 5 ค่ะ นะคะขอบคุณชาวราศีเมษลัคนาเมษที่เข้ามาฟังนะคะ เลข หน้าไพ่ก็ประมาณนี้เนาะสีเสริมดวงช่วงนี้ไม่มีสีอะไรเด่นแล้วแต่คุณอยากใส่เลยนะคะ ส่วนสิ่งที่ควรระวังก็คือบอกไปแล้วเนาะในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องการผิดใจกับคนรักนะคะขอบคุณชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะและทุกคนที่มาฟังเผื่อราศีเมษลัคนาเมษนะคะขอให้นะคะทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ Happy Valentine นะแล้วก็ นะมีอะไรก็รีบเคลียร์รีบคุยนะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีคู่เป็นตัวเป็นตนเนาะใครที่มีคู่แล้วก็พิจารณาดีๆนะ โอเคนะรักสามเศร้ามันรุนแรงนะจากข่าวที่ดูเนี่ยนะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่ามีเลยนะคู่คนเดียวผัวเมียเดียวผัวเดียวเมียเดียวดีที่สุดนะต้องซื่อสัตย์กับคู่ของคุณนะคะ สำหรับวันนี้นะขอบคุณชาวราศีเมษและลัคนาเมษและทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบางคนดูแล้วไม่กดติดตามรู้นะคะว่าไม่กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ